ตัวครับนาจิ หนูน้อย โอ้โห หนึ่งตัว แต่หนูท้องขาวครับผม อีงับหาย โอ้ เรียบร้อยครับ ไอ้บิ๊กเบิ้มหน่อย สายขาดไปด้วย หนึ่งแต้มครับผม จั่วมาหนึ่งแต้ม อ้าวนาจิก็ได้มาตัวครับผม
ใหญ่
อ้าวส่วนผมก็ไม่พลาดครับอีงับวางใกล้กันเลยครับอยู่นี้ โอ้โห ตามลุ้นกันต่อครับผม ความหมานเริ่มมาแล้ว ดูอีกหลังครับ อ้าวนี้ก็ไม่พลาดครับผม เรียบร้อย อ้าวหลังนี้แน่นอนได้ตัวแน่ หลังชี้ดีอย่างนี้เรียบร้อยครับผมเพิ่มมาอีกหนึ่งแต้มของนาจิ งานกับพระผ่าผมไอ้วงเดือนผมครับอ้าวเรียบร้อยครับผม อย่างนี้ต้องมีตัวแน่เพราะว่ารอยกัดหญ้าครับเห็นไหมน่ะ แล้วก็มีรูตรงนู้นครับผม ไม่รอดครับ เรียบร้อยครับผม มีแต้มนะครับผม จุดนี้ เดี๋ยวเก็บก่อนครับ เรียบร้อยครับผม หนูท้องขาว เป็นหนูท้องขาวครับ จุดนี้ สวัสดีครับ พบกับพวกเราอีกแล้วครับผม ผมนุหาอยู่หากินพิจิตรครับผม กับนาจีครับผม วันนี้มา ดักหนูครับผม เช่นเคย หมายสวนปาล์ม หลังจากที่เมื่อเช้าเราก็ พอได้ตัวกลับครับผมนาจีได้ไป 17-18 แต้มครับเมื่อเช้าเนี่ย ถือว่าหมานสุดๆครับ แต่ตัวไม่ค่อยโตนะครับผม ติดตามลุ้นกันครับผมว่าจะมีร่องรอย ให้ดักให้ใส่กันหรือเปล่าวันนี้ ไปดักหนูกันเลยครับผม จุดแรก บริเวณนี้ครับผม บริเวณป่าหญ้าขนแถวนี้แหละครับ
หนูก็ไม่ได้ขาย
ครับผม หลังสุดท้ายครับผม วันนี้เหยื่อรังผึ้งครับผม แช่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับผม ลองดูพรุ่งนี้จะมีผลงานหรือเปล่านะครับผม ลองเหยื่อสูตรนี้ดูครับผม ตอนนี้ก็ใส่กับดัก ครบหมดแล้วครับผม ของผมเป็นกับวงเดือน 29 หลังนะครับผม ส่วนนาจิเป็นด้วงนะครับผม44 คันครับผม รอลุ้นพรุ่งนี้เช้าเลยนะครับผม พบกันตอนเช้าเลยครับผม ดูกับพระผานะครับ ใส่ไว้รังนี้ครับผม พรุ่งนี้มันหมานครับผม เดินทางกลับบ้านกันครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผม
อันไหนก่อน อันไหนก่อนไง
ตอนนี้เราก็มาถึงหมายแล้วครับผม
อันไหน
มาลุ้นความหมานไปพร้อมๆ กันเลยครับผม กับผมกับนาจีครับผม มาลุ้นความหมานไปพร้อมๆ กันเลย ครั้งแรกครับผม หน้างำหน้างอเหมือนเดิม หลังแรกของผมมั้งครับผม โอ้ เหมือนเดิมครับ ไม่มีหนูเข้ามาเลยครับผม นาจิได้มาแต้มแล้วครับผม หนูน้อย ไปทางไหนล่ะ ตรงนี้ผมไม่มีใช่ไหม ของผมอยู่ตรงนี้เหรอ เออ นาจิจั่วมาแต้มมั้งครับ หนูน้อย ผมลุ้นหลังที่สองครับผม เหมือนเดิมครับผม ไม่มีหนูเข้ามากวนเลยครับ ตามต่อครับผม <coughs> ผ่านไปสี่หลังแล้วนะจิ ได้หนูหนึ่งตัวครับผม ห้าหลังหนึ่งตัว ผมสองหลังยังไม่เห็นหางเลยครับผม ลุ้นอีกตัว ลุ้นอีกหลังครับ ไอ้กับพ้าผ่า เหมือนเดิมครับผม ไม่มีหนูเข้ามาเลยครับผม น่ะ หลังครับผม เหมือนเดิมครับ ไม่มีหนูเข้ามาเลยครับ ข้าวก็ไม่กระดิกเลย มาอีกตัวครับนาจิ หนูน้อย ผ่านไปเจ็ดคันได้หนูสองตัวแล้วครับผม ส่วนผมยังแห้วอยู่เลยครับ ผ่านไปสามสี่หลังแล้ว ดู จุดนี้นะ ไม่มี ฮะ ของน้าเหรอ ยังเหมือนเดิมครับจุดนี้ อ้าว จะแห้วกับสละมั่งวันเนี้ย ตามลุ้นกันต่อครับผม ระวังเหยียบ เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัวเข้ามาเลยครับ ข้าวเปลือกยังอยู่เหมือนเดิมเลย ตรงไหนวะของผม ลุยป่ามาเลยครับเนี่ย เห็นไหม ไม่มีหนูเข้ามาเลยครับผม
หนูเหรอ
ฟาวหมดเลยครับผม <coughs> ผมอยู่ใต้ต้นปาล์มเนี่ย ใช่ไหม เหมือนเดิมครับ ดีเด้เหมือนเดิมเลย ไม่มีตัวเข้า ดูกับพระผ่าผม โอ้โห หนึ่งตัว แต่หนูท้องขาวครับผม ผ่านไป 10 กว่าหลังแล้วครับผม ได้หนูท้องขาวมาตัว นาจิได้หนูน้อยมาสองตัวครับผม จุดใหญ่เลยครับเนี่ย
แล้วเมื่อวาน ส่วนเมื่อวานลงมาน้อยมันไม่ติดว่ะ
เออ
นี่ลงเต็ม
วันนี้ลงจุดใหญ่เลยครับ จุดที่เมื่อวานที่น้าหมานเลยนะครับเนี่ย
ลงเต็มพิกัด
มาวันนี้ลงเยอะเลยครับ แต่ไม่มีตัว ไม่รู้ไปไหนหมดเนี่ย หรือว่านาจิเอาไปเมื่อวานนี่ละ
เมื่อวานมันดักตรงโน้นออกมานี่
ลุ้นตามต่อกันครับผม นาจิด้วงตรงนี้เปล่า หรือว่าผม อีงับผม อีงับผมครับผม จุดนี้ เอ้า อีงับหาย อีงับหาย โอ้ เรียบร้อยครับ ไอ้บิ๊กเบิ้มหน่อย สายขาดไปด้วย หนึ่งแต้มครับผม จั่วมาหนึ่งแต้ม ถือว่าหนึ่งแต้มครับ ผ่านมาคนละ 10 กว่าหลังแล้วครับผม นาจิได้ไปสองแต้มครับ ผมก็ได้สองแต้มครับ หนูน้อยล้วนๆ ได้ตัวใหญ่มาตัว
พอมาใส่เต็มที่แล้ว มันจะเต็ม
เออ ไปไหนหมดไม่รู้
พอใส่น้อยแล้ว เออ ติด
ตรงนี้ผมใส่บ้างเปล่าวะ อ๋อ ตรงนี้ เหมือนเดิมแน่อย่างเงี้ย นี่ครับ หนูก็ไม่มากินข้าวนะครับเนี่ย เหมือนเดิม ตามลุ้นกันต่อครับ หลังครับผม อ้าว นาจิก็ได้มาตัวครับผม
มึงยังใหญ่กว่า
อ้าว ส่วนผมก็ไม่พลาดครับ นี่ครับ วางใกล้กันเลยครับจุดนี้ โอ้โห สองตัวเลยครับจุดนี้ ตามลุ้นกันต่อครับผม ความหมานเริ่มมาแล้ว ดูอีกหลังครับ อ้าว นี่ก็ไม่พลาดครับผม เรียบร้อย ตามลุ้นกันต่อครับผม ผมลงจุดไหนมั่งเนี่ย จุดข้างหน้าน้าเนี่ยละมั้ง จุดผมลงอะ มีไหม อ้าว อีงับหาย
ยังไง
นู่นเชือกครับเชือกขาด
ดิ้นอย่างไหน
นู่น
โอ้ยรุด
โอ้โหหลุดครับผม ตายเลย ดิ้นหลุดครับผมจุดนี้ ลุ้นกันต่อครับผม นาจิ
แต่ทั้งหมดว่าหนูนะน่าติดที่หายเลย
ดูหญ้าเขียวเลยนะ
ก็ดีจังเลย
ผ่านไป เกินครึ่งทางแล้วมั้งนี่ เมื่อกี้ได้ 4-5 ตัวแล้วครับผมผมก็ได้ 3-4 ตัวครับ ตามลุ้นกันต่อครับผม ดูอีงับหลังนี้ เหมือนเดิม เหมือนเดิมครับผม ตามต่อครับ อีงับจุดนี้ เหมือนเดิมแล้วมั้ง เหมือนเดิมครับ ตรงนี้สามมั่นใจมีรอยกัดหญ้ากัดเยื่อใหม่ๆเลยครับเนี่ย แต่ไม่มีตัวเข้า มาตามกันต่อครับผม ผลงานวันนี้ไม่ค่อยหมานเลยครับผม แต่ก็ยังพอมี หัวมีหางให้หิ้วกลับบ้านกันมั่งครับผม ตามกันต่อครับ
เป็นที่กัดเลยเนี่ยรอยกัดใหม่ๆเลย ยัดข้าวหน่อย
ไม่มีตัวเข้าครับผม หนูเริ่มฉลาดแล้วมั้ง ของผมลงจุดไหนมั่งวะเนี่ย หน้าข้างหน้านานี่แหละของผมเนี่ย
ทั้งหมดเลย
ดูเลยครับ เหมือนเดิมเลยครับผม เนี่ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไงนะ ไม่มีเลยเหรอ ล่ะครับวันนี้ ความหมานไม่ค่อยจะมาเยือนสักเท่าไหร่แล้วครับ อ้าวหลังนี้แน่นอนได้ตัวแน่ หลังชี้ดีอย่างนี้เรียบร้อยครับผมเพิ่มมาอีกหนึ่งแต้มของนาจิ <coughs> ดู กับผมตรงนี้ครับผม เหมือนเดิมครับ เหยื่อยังโดเหมือนเดิมนะครับเนี่ย นาจิดูดิ ได้ไซส์ใหญ่มาอีกแต้มแล้วครับ เริ่มมาแล้วนาจิเริ่มมาแล้ว
มาได้หมดกันมั่ง เฮ้ย นะติดตัวเท่ากันเลยนะ
ดู ผลงาน กับพระผ่าผมไอ้ วงเดือนผมครับเรียบร้อยครับผม อย่างนี้ต้องมีตัวแน่เพราะว่ารอยกัดหญ้าครับเห็นไหมน่ะ แล้วก็มีรูตรงนู้นครับผม ไม่รอดครับ จุดแรกครบไปแล้วครับผม อีกจุดต้องเดินข้ามไปฝั่งนู้นครับผม
จะเดินตรงนั้นเลย
ต้องเดินย้อนกลับ
ช่วงนั้นเดินลัดไป ที่ได้กี่ได้
จุดนี้นาจีได้กี่แต้มครับเนี่ย 1 2 3 4 5 6 ตัวครับผม ผมก็ประมาณ 4-5 แต้มครับผม ก็ถือว่า ยังมีผลงานนะครับ ยังมีผลงานให้ดูครับผม ติดตามต่ออีกจุดครับผม ผมเหลือกับวงเดือนอีก10 หลังครับผมนาจิ ด้วงประมาณ เกือบ20 หลังครับผม ติดตามชม กันต่อเลยครับผม ลุยครับลุย หญ้ารกท่วมหัวเลยครับเนี่ย นาจิพาลุยอีกแล้ววันนี้ ขี้เกียจเดินไกลครับ ต้องพาครับ พาป่าหญ้าคนครับผม สูงท่วมหัวเลยแหละ ขี้เกียจเดินก็ต้องอย่างนี้แหละครับผม ติดตามกันต่อครับ ตามผลงานต่อครับผม ตอนนี้กำลังหาช่องทางลงอยู่ จุด นี้ครับเจอแล้วอิงครับผม เหมือนเดิมครับผม โอ้ ส่วนน้าได้มาอีกตัวแล้วครับผม1 แต้ม ผมใส่โล่งๆตรงไหนอีกวะเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่มีครับ ตรงนี้ครับผมขอดไปเนี่ย เหมือนเดิมแล้วมั้งเนี่ย เหมือนเดิมครับ หลังแล้วครับจุดนี้ ยังไม่ได้แต้มเลยครับ ส่วนนาจิได้มาแต้ม หนึ่งแล้วครับผม ป่านนี้ยังจำจุดไม่ได้เลยผมเนี่ย มีหนูเข้าไหมนะ ฮะ อ้าวมาลุ้น กับวงเดือนผมครับผม เรียบร้อยครับผม มีแต้มแล้วครับผมจุดนี้ เดี๋ยวเก็บก่อนครับ ตรงนู้นอีกหลัง แล้วก็ย้อนมาเอา แล้วก็ย้อนมาเอาหลังนี้ฮะ แล้วเราย้อนมานี้เปล่า เออ ขอดูหลังนี้ก่อน ไม่เข้าเหรอนะ ไม่มีเข้า ดู วงเดือนผมอ๋อเหมือนเดิมครับผม ไม่ต้องลุ้นเลยครับเนี่ย เหมือนเดิม วงเดือนตรงนี้
ดักไว้สองอัน
ลั่นฟรีครับผม มาลุ้นของผมมันจะวิ่งมาหาของผมเปล่า ของผมอยู่นี่ครับผม ดูดิลุ้นดิ โอ้โหอีโดอีเดเหมือนเดิมครับผม <laughs> เหยื่อเหมือนเดิมนะครับ เนี่ย สุดท้ายที่ผมทำหมายไว้เนี่ย
แล้วก็มีกระด้วงมีไหมไม่มีแล้ว
มีเปล่าครับ โอ้โห หลังสุดท้ายก็ยังเหมือนเดิมครับผม ดู ยังไม่มีการทำงานเลยครับผม มาจุดนี้ได้คนละตัวครับกับนาจิ
จะได้พอโล
เฮ้อ ผลงานเริ่มร่อยหรอ แต่ก็ยังดีครับ ยังมีตัวติดไม้ติดมือกลับบ้านกัน ติดตามต่อครับนาจิเหลืออีกกี่หลังไม่รู้ครับ ลุ้นอีกหลังครับผม จุดนี้ ไม่มีตัวครับผมเหมือนเดิม นาบอกเจอกัดอีกแล้วครับผม เจอกัดด้วงขาดอีกแล้ว จุดนี้ได้ไป1 2 3 4 5 5แต้มแล้วครับนะจุดนี้อ๋ออันนี้รวมกันแล้วใช่ไหมนะ รวมกันทั้งสองจุด ติดตามต่อครับผม เอา ดูอีกหลังครับผม หลังนี้ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อย เพิ่มอีกหนึ่งแต้มครับผม หลังนี้เป็นไงอ้าวเรียบร้อยครับผม หนูท้องขาว เป็นหนูท้องขาวครับ จุดนี้ มีกับดักหายกันบ้างล่ะครับอย่างนี้ เพราะว่าไม่รู้ป่าไหนเป็นป่าไหนเลยครับผม ลงกลุ่มที่สองครับกลุ่มแรก ทับกันครับผม ตอนนี้นาจีกำลังเดินหาด้วงอยู่ครับผม ไม่รู้จะเจอหรือเปล่า นะจุดนี้ลงไป ฟ้าผ่าสามไอ้วงเดือน3อันครับผม ได้หนูมา1ตัวครับจุดนี้4อัน ก็ยังดีครับผม ด้วงมาอีกตัวครับผม สะสมไปเรื่อยๆ หลังสุดท้ายแล้วครับนะ หน้างำไปเหมือนเดิมครับผมไม่ลั่น เอาตรงไหนอ่ะ <laughs> นี่ ไม่ลั่นครับผม จุดนี้มีไหมเนี่ย
ทันไม่ตัว นี่มันเก็บไปยัง
ยัง จนลืมแล้วครับเนี่ย นี่ครับกับ วงเดือนผมอีกอันครับผม ครับผม ตอนนี้ก็เก็บกับดักกันครบแล้วครับผม ไปรอสรุปผลงานกันที่รถเลยนะครับผม ว่าจะได้คนละกี่แต้มครับวันนี้ เทอุปกรณ์ก่อน นับก่อน โอ้เปล่า มันไม่เป็นระเบียบเลย เก็บไม่เป็นระเบียบไปเก็บที่บ้าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
10 ตัว ได้ไหมสักโลเนี่ย
ได้อยู่มั้ง มาสรุปผลงานกันครับผม ด้วงของนาจิ 40 กว่าคันครับผม 44 คัน ได้หนู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าตัวใช่ไหมนะ
10 ตัว
10 ตัว
มองตัว เก้าวะ
ตัวนั้นตัวเล็กมองไม่เห็น เก้าตัว 10 ตัวครับผม ส่วนของผมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดตัวครับผม
หนูก็พอกันนั่นน่ะ
แปดตัวครับผม
ตัวใหญ่ก็พอกันนะ
ถือว่ายังไม่ฟาวกันครับผม ผลงานก็ยังมีติดไม้ติดมือกลับบ้านกันครับผม
ตัวใหญ่ก็พอกันนะ
ของผมกับวงเดือน 29 หลังครับผม หายไปหลังหนึ่งครับผม ไม่ได้หา ไม่ได้เจอ ขี้เกียจหาแล้ว <laughs> ทิ้ง ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ